เมื่อไหร่จะถึงนะครับ จะไปโรงเรียนทันไหมเนี่ยครับ เมื่อไหร่จะถึงนะครับ
ระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่สามารถตอบสนองความต้องการเดินทางของประชาชนได้อย่างพอเพียง โดยเฉพาะเส้นทางที่จะเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพมหานครกับปริมณฑล รัฐบาลจึงมีนโยบายเร่งด่วนในการพัฒนาโครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนจำนวน สิบ เส้นทาง ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อเชื่อมโยงระบบขนส่งมวลชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือ รฟม.จึงได้เร่งดำเนินการโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงแบริ่งสมุทรปราการ ให้ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงแบริ่งสมุทรปราการ เป็นการต่อขยายโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวไปทางด้านใต้ ซึ่งมีจุดเริ่มต้นต่อเนื่องจากระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานคร หรือ บี ที เอส บริเวณถนนสุขุมวิทซอย หนึ่งร้อยเจ็ด ไปตามแนวเกาะกลางของถนนสุขุมวิท ผ่านคลองสำโรง แยกเทพารักษ์ แยกปู่เจ้าสมิงพราย จนถึงจุดตัดกับโครงการถนนวงแหวนรอบนอกด้านใต้ แล้วเบี่ยงแนวจากเกาะกลางไปทางทิศตะวันตกของถนนสุขุมวิท เพื่อข้ามทางต่างระดับสุขุมวิท แล้วเบี่ยงกลับมาอยู่ในแนวเกาะกลางถนนสุขุมวิทอีกครั้ง ผ่านแยกศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ แยกการไฟฟ้า แยกแพร่กษา แยกสายลวด สิ้นสุดโครงการที่บริเวณหน้าสถานีไฟฟ้าย่อยบางปิ้ง โดยแนวเส้นทางจะเบี่ยงออกทางด้านทิศตะวันตก และลดระดับเข้าศูนย์ซ่อมบำรุง ระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร มีสถานียกระดับ เก้า สถานี สถานีสำโรง เป็นสถานีต้นทางของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงแบริ่งสมุทรปราการ ตั้งอยู่ระหว่างสะพานข้ามคลองสำโรงกับแยกเทพารักษ์ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางที่สำคัญ เป็นย่านการค้าขนาดใหญ่ มีชุมชนอาศัยอยู่หนาแน่น สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนศรีนครินทร์และอำเภอบางพลี สถานีปู่เจ้าสมิงพราย ตั้งอยู่บริเวณถนนสุขุมวิทซอย หนึ่งร้อยสิบห้า ด้านทิศใต้ของสามแยกปู่เจ้าสมิงพราย ใกล้กับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีจัมโบ้ สาขาสำโรงสอง และโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ สถานีเอราวัณตั้งอยู่บริเวณสุขุมวิทซอยเจ็ดด้านทิศใต้ของสามแยกจุดบรรจบถนนทางรถไฟสายเก่าและทางแยกต่างระดับสุขุมวิทถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับองค์การบริหารส่วนตำบลบางด้วนและพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ สถานีโรงเรียนนายเรือตั้งอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนนายเรือ สถานีสมุทรปราการตั้งอยู่ด้านหน้าวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการทางทิศเหนือของสามแยกจุดบรรจบกับถนนประโคนชัย เป็นศูนย์กลางของชุมชนขนาดใหญ่และเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางที่สำคัญใกล้กับสถานที่สำคัญหลายแห่งได้แก่ ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ กองบังคับการตำรวจภูธรและสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ตลาดวิบูลย์ศรีและวัดพระสมุทรเจดีย์ที่สามารถเชื่อมต่อการเดินทางด้วยเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่าเรือวิบูลย์ศรีเพื่อไปยังท่าเรือพระสมุทรเจดีย์อีกด้วย สถานีศรีนครินทร์ตั้งอยู่บริเวณสะพานข้ามคลองบางปิ้งและสามแยกการไฟฟ้าซึ่งบรรจบกับถนนศรีนครินทร์สถานที่สำคัญใกล้เคียงคือการไฟฟ้านครหลวงเขตสมุทรปราการ โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการและโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลสมุทรปราการ สถานีแพร่กษาตั้งอยู่หน้าโรงเรียนสมุทรปราการบริเวณสามแยกจุดบรรจบถนนแพร่กษาริมคลองชลประทาน สถานีสายลวดตั้งอยู่บริเวณซอยเทศบาลบางปู สี่สิบห้า ติดกับสามแยกโค้งโพ และสถานีปลายทางคือสถานีเคหะสมุทรปราการ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณซอยเทศบาลบางปู ห้าสิบ ติดกับเคหะชุมชนสมุทรปราการ บริเวณสถานีนี้มีศูนย์ซ่อมบำรุงและอาคารจอดรถขนาดใหญ่เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารนำรถมาจอดเพื่อใช้บริการรถไฟฟ้า ศูนย์ซ่อมบำรุงตั้งอยู่ในพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่ที่บริเวณจุดสิ้นสุดโครงการหลังสถานีไฟฟ้าย่อยบางปิ้งประกอบด้วยอาคารบริหารและศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการเดินรถอาคารซ่อมบำรุงหลักอาคารจอดรถไฟฟ้ารางทดสอบและอาคารประกอบอื่นๆอาคารจอดรถที่บริเวณสถานีเคหะสมุทรปราการริมถนนสุขุมวิทมีพื้นที่ประมาณ สิบแปด ไร่สามารถจอดรถได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คัน โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่งสมุทรปราการจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะเป็นระบบโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของเมืองสู่เป้าหมายในการสร้างความสะดวกสบายในการเดินทางและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นต่อไป